สวัสดีครับจาก KD Project Racing ครับวันนี้มีสินค้าใหม่เข้ามาในร้านนะครับเป็นสินค้าแบรนด์น้องใหม่ล่าสุดในประเทศไทยที่เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับล่าสุดก็จะเป็นจานดิสเบรกหน้าหลังนะครับคุณภาพสูงนะครับเป็นแบรนด์MZ Metal Zone นะครับเป็นแบรนด์ล่าสุดนะครับอันนี้คือ packaging ของจานดิสเป็นแบรนด์ล่าสุดนะครับ เป็นแบรนด์น้องใหม่ก็จริงแต่คุณภาพของจาน material ของจานไม่ได้น้องใหม่เลยนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆอธิบายให้ฟังนะครับตอนนี้ทางบริษัทก็มี ผลิตออกมาที่จัดจำหน่ายแล้วนะครับก็จะเป็น Forza 300 Forza 350 Xmax 300 นะครับจานดิสหน้าจานดิสหลังเดี๋ยวผม จะทยอยอธิบายให้ฟังนะครับว่าจานดิสมีสีอะไรบ้างนะครับวัสดุทำมาจากอะไร นะครับผมอธิบายให้ฟังโอเคอันนี้ผมแกะออกมาแล้ว นะครับในกล่องเนี่ยมันก็จะมี packaging เนี่ยก็จะมีตัวสติกเกอร์นะครับอันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับอันนี้คือแถมมาสติกเกอร์ของ MZ นะครับแล้วก็มี manual นะครับคู่มือนี่ไม่ได้คู่มือการประกอบจานดิสนะครับจะเป็นคู่มือของ material ทั้งหมดนี่ครับมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับแล้วก็คุณ วัสดุคืออะไรบ้างนะครับขนาดน็อตเท่าไหร่อะไรยังไงก็จะมีคู่มืออยู่ตรงนี้มาให้นะครับรวมไปถึงจานดิสหน้านี่เขามีแถมน็อตสแตนเลสนะครับ น็อตเป็นน็อตกึ่งนะครับเป็นน็อตกึ่งสแตนเลสนะครับมาให้น็อตจานนะครับมีมาให้ทุกชุดนะครับ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนี่คือจานหน้ามีมาให้เดี๋ยวผมดูจานหลังว่าจานหลังมีมาหรือเปล่านะครับเรามาดูที่ ผมแกะให้ดูทุกอันเลยว่าจานดิสมีสีอะไรบ้างนะครับ Xmax Forza จะเหมือนกันนะครับเหมือนกันสีเหมือนกันนะครับจะไม่แตกต่างกันไม่มีสีอะไรก็จานหน้าก็จะมีแถมมาเหมือนกันนะครับอันนี้ดำหมุดน้ำเงินนะครับอันนี้ก็จะเป็นดำหมุดแดงนะครับก็มีแถมน็อตมาเหมือนกันในใบจานเนี่ยก็จะมีข้อควรระวังนะครับเหมือนกับดื่ม M100 แล้ว มีคำเตือนนะครับก็จะมีข้อควรระวังนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยว ผมมาดูจานหลังว่าจานหลัง อันนี้ก็แพ็กเกจจิ้งของจานหลังนะครับจานหลังนี่จะหนา 5.5 มิลจานหน้าจะหนาอยู่ 4.5 มิลนะครับอันนี้คือหนักมากจานเขาหนามาก นะครับ จานหลังจะไม่มีแถมน็อตนะครับแต่มีคู่มือไม่มีแถมน็อตแต่มีคู่มือนะครับ ก็ ผมให้ดูจานหลังก็จะ สีเหมือนกันครับดำหมุดแดงดำหมุดน้ำเงินแล้วก็ทองหมุดดำนะครับทองหมุดดำโอ้แพคเกจจิ้งนี่ เท่มาก นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ดำหมุดแดงนะครับอันนี้คือจานหลังผมใส่ของรถผมเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นจานหลังหมุดที่ไม่จำเป็นจะต้องลองบูทเหมือนแบรนด์อื่นนะครับแบรนด์อื่นต้องลองบูทเพื่อจะหนี หมุดนะครับเพื่อจะให้ปั๊มหนีหมุดไม่ให้ปั๊มมันไปกระแทกกับ ตัวหมุดนะครับแต่ของ MZ เนี่ยไม่จำเป็นต้องหนุนบูชผมใส่ Forza ผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องหนุนบูชเลยนะครับใส่ปกติเหมือนเดิมแทนของเดิมได้เลยของเดิมออกเอานี้ใส่นะครับไม่ต้องหนุนบูชใดทั้งสิ้นไอการที่ไม่หนุนบูชอ่ะมันทำให้ โช้คข้างขวาไม่เอียงนะครับโช้คข้างขวาจะไม่เอียงก็จะตรงปกติเหมือน standard นะครับย้ำเลยครับไม่ต้องหนุนบูชไม่ต้องหนุนบูชใดๆทั้งสิ้นกับ swing arm ก็ใส่ได้ปกติก็อันนี้คือจานหมุดอันนี้สีทองไส้ดำนะครับอันนี้ก็จะเป็นคู่กัน นะครับก็จะเป็นคู่กันนะครับโอเคจานหลังไม่มีแถมน็อตมานะครับไม่มีแถมน็อตก็เป็น floating หมุดย้ำกิฟสแตนเลสนะครับหมุดย้ำเป็นกิฟสแตนเลสนะครับไม่ใช่เหล็กนะครับ จานหลังจะหนาอยู่ 5.5 มิลนะครับ 5.5 มิลจานหน้าอยู่ 4.5 มิลโอเคเรามาพูดถึง material เลยครับ material วัสดุของตัวจานดิสดีกว่าครับวัสดุของจานดิสเนี่ย ทำมาจากอะไรทำมาจากที่ไหนโอเคผมเกริ่นไปเลยครับใบจานดิสของ MZ เนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า บริษัท Sunstar นะครับบริษัท Sunstar นะครับที่เราคุ้นหูกันที่เป็นแบรนด์ต่างชาติแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับเป็นคนผลิตใบจานนี้นะครับ เป็นคนผลิตใบจานนี้ให้กับแบรนด์นี้นะครับ เป็นคนผลิต material มาจาก Sunstar นะครับเป็นคนผลิต ใบจานให้กับ MZ Metal Zone นะครับ ทำไมถึง Sunstar ผลิตก็มีการดีลกันระหว่างบริษัทนี้กับบริษัทหนึ่งมาดีลกันร่วมมือกันนะครับคุณภาพของใบจานเราไว้ใจได้กับ Sunstar อยู่แล้วนะครับด้วยปกติ Sunstar เขาเป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วในการผลิตใบจานดิสอยู่แล้วนะครับอันนี้เขาก็มาร่วมมือกันนะครับร่วมมือกันในการผลิตสินค้าแบรนด์ตัวนี้นะครับ MZ นะครับ ก็ แบรนด์ MZ ถามว่ามันเป็นน้องใหม่ก็จริงแต่โรงงานไม่ใช่น้องใหม่นะครับโรงงานก็เป็นโรงงานเก่าแล้วที่เมืองไทยแต่เขาสร้างแบรนด์ออกมาเพื่อจะให้แบรนด์ตัวนี้ไปสู่ตลาดต่างประเทศนะครับสู่ตลาดต่างประเทศก็มีลูกค้าที่ไต้หวันติดต่อมาแล้วนะครับเพื่อไปอยู่ต่างประเทศกับแบรนด์นี้นะครับสินค้าคุณภาพ ค่อนข้างโอเคสเปคของจานดิสก็เท่ากับ standard จะไม่บางเกินไปไม่หนาเกินไปเท่ากับ standard หลัง 5.5 มิลหน้าอยู่ 4.5 มิลนะครับ ก็ในชุดก็จะมีอยู่แค่นี้จานดิสหน้ามีแถมน็อตแต่น็อตทุกตัวจะแถมเป็นน็อตสแตนเลสนะครับสแตนเลสกึ่งสีเงินทั้งเท่านั้นนะครับจะไม่มีสีอื่นมีสีเดียวนะครับส่วนจานดิสก็จะมี3สีก็จะมีสีดำหมุดแดงนะครับ ทองหมุดดำนะครับแล้วก็ น้ำเงินดำหมุดน้ำเงินนะครับมีอยู่แค่3สีนะครับเป็นหมุดคู่นะครับ material จะเป็นของ Sunstar นะครับเป็นคนผลิตมาส่วนวัสดุอลูมิเนียมข้างในนี้จะเป็น ซีรีส์7ทั้งหมดนะครับ เป็นซีรีส์7ทั้งหมดนะครับเป็นซีรีส์7ทั้งหมดอลูมิเนียมซีรีส์7นะครับทั้งหมุดทั้งไส้กลางนะครับทั้งหมุดทั้งไส้กลางเป็นซีรีส์7ก็จะมีความแข็งแรงในตัวอลูมิเนียมนะครับมีความแข็งแรงในตัวอลูมิเนียมวัสดุค่อนข้างเกรดสูงนะครับข้างหน้าข้างหลังเกรดสูงข้างหลังนี่ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าการย้ำหมุดสั้นๆเนี่ยหนึ่งไม่ติดปั๊มไม่ติดตูดปั๊ม ไม่ต้องหนุนบูท สองไม่ต้องกลัวมันขยับเพราะว่าหมุดค่อนข้างที่จะเยอะมัน6หมุดมันติดอยู่ตรงดุมกลางนะครับขยับน้อยจานดิสก็หนาเท่ากับ standard เซาะร่องระบายความร้อนมานะครับโอเคสินค้าเนี่ย จานดิสหน้าราคาผมบอกราคาเลยครับราคาที่บริษัทเขาให้เปิดมาคือข้างหน้าอยู่ 4,000 ข้างหลังอยู่ 3,000 นะครับก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาทาง KD Project Racing นะครับก็เราก็จะมีจำหน่ายทุกช่องทางเหมือนกันนะครับทุกช่องทางทั้งFacebook Instagram Shopee นะครับทั้งเพจทั้งLine Application นะครับทุกช่องทางเราจะมีสนใจเรามีสต็อก ทุกสีแล้วก็ทั้ง XMAX ทั้ง Forza นะครับจานดิสหน้าดิสหลังมีการรับประกัน 6 เดือนนะครับถ้าสินค้ามีปัญหาอะไรเราเคลมได้มาเคลมที่ KD Project Racing ได้เลยถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาทางช่องทางอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ